สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Alien Fireteam กันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็เล่นเนื้อเรื่องหลักจบหมดแล้วนะครับ เนื้อเรื่องหลักเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ ตอนด้วยกันนะครับเนี่ย แล้วก็แต่ละตอนนะครับก็จะมีเพียงแค่ สาม ฉากเนี่ยฮะ มี mission หนึ่ง mission สอง mission สาม อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็พวก item อะไรพวกนี้แล้วก็ skill อะไรเนี่ยก็ต้องน่าจะต้องฟาร์มอ่ะคือฟาร์มหนักๆเลยอ่ะเนี่ยแล้วก็แต่ละอาวุธนะครับแต่ละอาวุธก็จะมีเก็บเลเวลของมันด้วยนะครับแล้วก็พวกอาชีพเนี่ยอาชีพก็หลากหลายครับอันนี้ผมก็เพิ่งจบแบบธรรมดานะครับมันจะมีโหมดระดับความยาก hardcore ด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้จะเป็น ดี แอล ซี นะฮะก็ต้องซื้อแยกอีกต่างหากนะครับแล้วก็จะมีเกมโหมดอื่นๆนะครับเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโหมดเกี่ยวกับอะไรนะอันนี้ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับก็น่าจะเป็นพวกแบบป้องกันตีป้อมอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะแต่ว่าวันนี้อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นฉากสุดท้ายก็แล้วกันนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยฉากหนึ่งอ่ะนะฮะฉากหนึ่งมันประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะฮะไม่นานเกินไปครับอันนี้เดี๋ยวรอรอสุ่มเจอกับคนอื่นก็แล้วกันนะฮะโอ เคฮะ
The Xenos took out the entire Blue Fire team.
โอ้
Their mission falls to us.
คนนี้เล เวลเอ่อ Combat Rating
You're going into the heart of the hive to rig the refinery for detonation.
หกร้อยห้าสิบแปด นะฮะ
That will take out the Xeno Queen, her entire brood, and you if you don't move fast.
เออ ผมยังไม่ได้ดูไอ้ตรงไอเทมอะไรเลยเนี่ยฮะอันนี้ก็ปืนเอามาเก็บเลเวลอยู่นะฮะเนี่ยลูกซองอะไรเนี่ยคือได้ของใหม่ฮะเต็มสามดาวเอ้ยอันนี้ยังอันนี้ยังไม่เต็มอันนี้สามดาวแล้วมันเต็มประมาณสี่ดาวเนี่ยฮะเต็มสี่ดาวนะครับโอเคคนมากันครบหมดละก็น่าจะ <laughs> เจอคนเล่นดีก็ดีฮะอันนี้บอกตรงๆเลยเจอคนดีนี่คือบางครั้งเจอแบบแปลกๆ อ่ะ
I want to be clear, Shore Party.
เล่นเล่นอยู่แล้วก็เงียบหายไปเหมือนแบบ
Anyone who pukes in my bird cleans my bird.
โดนโดน โดนแม่เรียกอะไรเงี้ยนะฮะเออถ้าเล่นกับเพื่อนก็น่าจะสนุกเลยนะฮะเกมนี้นะครับใครที่ชอบหนัง ALIEN ก็เล่นได้ฮะผมว่าสนุกเลยอะถ้าถ้าใครชอบดูหนังแนวนี้อยู่แล้วอะนะมันได้บรรยากาศครับ โอเคฮะ อันนี้จะเป็นฉากสุดท้ายนะฮะ มาแล้ว แต่ละฉากเนี่ยมันก็จะมีพวกไฟล์ Intel
You're gonna put the refinery into overload state.
ให้เรา หา นะครับแล้วก็ หีบ
You need to do that from process control.
นะครับพวกหีบลับแต่ละฉากมันจะมี
It's at the base of Likasi's core.
เอ่อหีบซ่อนอยู่กล่องหนึ่งฮะ เออ มันก็จะสุ่มกันไปมาละ ใครนำหน้าก็จะโดนสอยก่อน <laughs> เกมนี้ใครนำหน้าโดนสอยนะฮะ โอกาสโดนสอยเยอะอยู่ ไอ้ตัวนี้มันกันได้มั้ง
Welcome to Bugtown. Population, you.
ต้องมายิงช่วงท้ายทอยมันฮะ ไอ้ตัวเนี้ย
Don't forget to watch for eggs.
ไปตามตามกันไปฮะ เจอคนเล่นดีก็ดีนะ สนุกครับ มาตามอยู่ตามอยู่
Come.
คนนี้ก็โอ้โหรีบเกินอ่ะ ลุงจะรีบไปไหนมันบางบางทีต้องรอกันนะ คือถ้ามาช้า ช้าเกินก็มันจะมีพวกเกิดใหม่ฮะ มาอ้อมหลังเรา ไม่ได้ดูอาชีพเพื่อนเลยมีอาชีพอะไรบ้าง อ๋อ อาชีพหลากหลายกันฮะ แบบนี้สนุก
Keep it up. It gets worse from here.
ไอ้พวกไข่ต้องทำลาย
Before you enter the core, we'll restore the auxiliary lift.
โดด
Listen.
It'll be your egress. Self-destruct.
ไม่โดนแล้ว นำหน้าจะโดนแบบเนี้ย มันจะมีไอ้ไอ้ตัวสีแดงมันจะชอบแอบฮะ ไอ้พวกสีแดง เฮ้ย มีตัวลูก ตัวสีแดงมันชอบแอบ เนี่ยมาอีกแล้วต้องคอยรีโหลดให้พร้อมนะฮะตรงนี้รู้สึกจะมี checkpoint ละ มีกระสุนให้เก็บฮะ
Door ahead's locked. There's an active terminal. Try it.
ไม่โดนเลยเว้ย เฮ้ย เอาข้างหลัง
It's a bug sneezed on the console.
Rearming.
โดน
I got you.
เออเมื่อกี้ก็ลืมซื้อของนะฮะ
Rearming. Rearming.
ซื้อของตุนไว้หน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ
Aid kits here.
ลืมลืม เฮ้ย มาแล้ว
Console's busted. New plan. You cut through the door. Movement! Xenos first, then door!
เนี่ยถือว่าที่ ระเบิดควันก็ดีเหมือนกันฮะศัตรูงงเลยถ้ามาใกล้ๆ หมดแล้วมั้ง reload reload
Now get that door cut. You're nearly to the elevator.
Grabbing ammo.
เนี่ยถ้าเราช้าศัตรูชุดใหม่มันก็จะเกิดมา เติมเลือดก่อน
Patching up.
เลือดเก็บได้แค
Grabbing ammo.
่
Aid kits here.
คนละชิ้นฮะ เพราะนั้นก็ใช้ไปแล้วก็เติมไปเลย เฮ้ย มาแล้ว
Don't worry, it's just a flesh wound.
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งจะเติมเลือดมา
Eight kids here.
แม่ง ไปแล้วไปแล้ว
I'll cut it.
แล้วก็จะมีแบบพวกเก็บลายสกรีนปืนต่างๆนะฮะ คือแบบรายละเอียดพวก ปลดล็อกอะน่าจะเยอะฮะ แต่ถ้าเนื้อเรื่องอะมันไม่เยอะนะ เอาเฮ้ยยังไม่ตามมากัน เลย
Intel over here.
อ๋อ Intel ตรงนั้นมี Intel ผมมีแล้วไม่ไป เนี่ยเพื่อนมันบางเจบางทีเจอคนดีๆเนี่ยเขาก็จะบอกฮะว่าเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้า Intel อยู่ที่เดิมฮะ แต่ถ้าเป็นพวกกล่องอะมันจะสุ่ม สุ่มเกิดเรื่อยๆฮะ ตำแหน่งจะ ไม่ซ้ำกัน
Bugs forward!
เฮ้ย โอ้เฉียดโดนเหมือนกัน บางทีแม่งชอบแอบตามมุมฮะ เพื่อนเราเพื่อนเราไปแล้ว
Incoming from behind you!
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาเด็กพี่พี่ตามมาเร็ว หลังท้ายก็จะโดนอย่างเงี้ย ฮะ
Okay, you pull this off, Ship will probably write you up for a medal.
เฮ้ย
Make sure you thank me.
ใคร พยายามอยู่กลาง อยู่กลางจะปลอดภัยฮะ เหมือนในหนังอะ นำหน้าก่อนจะซวยอะไรเงี้ยนะ หลังท้ายเกินไปก็ซวย อยู่กลางๆฮะ
Ambush.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวสีแดง มันจะมีแบบเอกลักษณ์แต่ละตัวแตกต่างกันฮะ สีเขียวก็จะปล่อยระเบิดพิษเหมือนแบบพวกปาระเบิดอะ น่าจะจบ ข้างหลังมา
Watch it. Sure to be eggs in these dark corners.
Rearming.
โอเค checkpoint
Patching up.
ก็คล้ายๆ checkpoint ฮะเนี่ยมันจะมีเสบียงให้เราเติม นะฮะ
Aid kits here.
Drone, smash it quick!
Rearming.
ไวไวไอ้พวกนี้ มันมาตีเราแล้วก็ไปฮะ เฮ้ยแม่งเฮ้ยมองไม่เห็นไอ้ไอ้ตัวพวกนี้หามองยากฮะแม่งไวด้วย ถ้ายิงโดนพวกเดียวกันนี้โอ้โหผมว่าแม่งตาย <laughs> ตายกันอะ ดีที่ว่ายิงไม่ไม่เป็นไรฮะ มีกล่องไหมมีกล่องไหม บางทีเดินสำรวจกันฮะเจอกล่องก็จะทักบอกกัน
Grabbing ammo.
อยู่เฉยไม่ได้ต้อง ต้องเดินหน้าด้วย
Hey, grab this intel.
เฮ้ยไอชิ้นนี่มา เนี่ยยิงข้างหลังก็ตายแน่นอนฮะจุดอ่อนอยู่ด้านหลัง วิ่งแบบโยเยะ ยิงไม่ทันมันไอตัวหาเนี่ย เมื่อกี้เหมือนมีเพื่อนทักอ๋อตรงนั้นมี Intel ใช่ มี Intel วางอยู่ โอเคไปเอาเลือดไปเอาเลือดแล้วไปละ บางทีคนเขาก็จะรู้ <laughs> เหมือนแบบตุนไว้ก่อนฮะเออตุนไว้ก่อน
Patching up. Rearming. Aid kits here. Rearming.
Ugh, I'll get those bastards for this.
โอเคไปเติมกระสุน
Don't worry, it's just a flesh wound. Nice, an aid kit.
The Aux elevator. Get it powered up.
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยว
After you start the overload, this will be your evac route.
ฟังปิด ฟัง ไม่รอเลยเพื่อน ข้างหลังมาละ ข้างหลังเกิดใหม่ ถ้าเล่นแบบยากผมว่าคงยากจริงอะแต่ว่าอย่างน้อยเราต้องไปฟาร์มอาวุธอะเนอะ อันนี้ผมยังไม่ได้ฟาร์มสักเท่าไหร่
Grabbing ammo.
มี โอเคมี
Now we blow this place. Final briefing. I haven't seen cocoons since
ดู
we burned the hive. This doesn't happen to nobody else.
เนี่ยมีศพ มีศพพวกทหารโดนจับมา
Some of these are recent.
เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ
Weyland-Yutani crew.
<laughs> เรียกว่าอะไร เฮ้ย เพื่อเอามาขยายพันธุ์ เออ ขยายพันธุ์เนี่ย มีศพพวกทหารโดนจับมาเนี่ย เนี่ยมีมีบล็อก ตรง นี้มีฮะ
Who wants the gear?
ย้ายละ เนี่ย กล่องแอบนะฮะ เนี่ยก็จะได้พวกไอตรงไอเทมนะฮะ สีสัน เฮ้ย โอ้เพียบ ข้างหลังมานะ เพื่อเราดูอยู่ เฮ้ยข้างบน แม่งอยู่ๆก็จะโผล่มาเนี่ยมันแม่งมีท่อมีอะไรนะ ตัวใหญ่มาอีกแล้ว เนี่ยเพื่อเราใช้ควันนะแม่งงงเลย เนี่ยยิงข้างในฮะมันสะท้อนหมดเลยกระสุนน่ะ ต้องยิงท้ายทอยมันเนี่ย มีศพ
Praetorian heading your way!
ตัวใหญ่มาอีกแล้ว อ๋อนี่ใหญ่กว่าใหญ่กว่า ใหญ่กว่าวะ เฮ้ยข้างหลัง กระสุนลูกซองใกล้หมดแล้ว
Process controls the next room. End game. Prep while we brief you.
Fire team, this is Colonel Shim.
นำหน้าบ้างก็แล้วกัน
There are three systems you'll disable. Esther will guide you through the process. When all three systems are down, the reactor will build up to overload.
I'll cut it.
You'll have about two minutes to reach that elevator you fixed. No one else dies to this hive.
โอเคไป เว้ย
See to it.
You survived everything up to this.
อ่ะถึงแล้วโอเค
Finish it.
ใกล้จบแล้ว ไม่ ได้ซื้อกับระเบิดมา
Check this out.
อ๋อมีมีอันนี้อยู่ใช้ได้
Patching up.
เนี่ยเพื่อนเราก็
Aid
Charging the deck.
รู้กัน
kits here.
เราต้องยื้อไว้ฮะ
Charging the deck.
ยื้อไว้
Grabbing ammo.
Thought that catwalk looked unstable.
เฮ้ย ใครเปิดอย่าเพิ่งเปิด ใจเย็นใจเย็น
You'll egress by a different route.
ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งเปิด
I am analyzing the control systems. Stand by.
Sentry deployed.
Please disable the safety limiters on the Kasi Core's auger.
Sentry deployed.
เอาอันนี้
Sentry deployed.
ช่วยๆกันฮะช่วยกันดำมาหาแดก <laughs> แล้วก็อันนี้ระเบิดสโลกับระเบิด
Rearming.
โอเคพร้อม เปิดสวิตช์เปิดแล้วนะอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคเพื่อนเราตายแล้ว อันนี้เดี๋ยวค่อยใช้กันแล้วกัน <laughs> มีเต้นด้วยเต้นยังไงวะลืมละนี่
Cover each other!
<laughs> เบ่งกล้ามลุย
Attention. Safety limiters on the core auger are retracting for maintenance. Injuries due to unsafe maintenance procedures are now covered by liability.
ป้อมคือป้อมปืนก็จะดีหน่อยฮะแม่งยิงสามร้อยหกสิบเลยอัจฉริยะเกิน
You got this!
ยิงไม่ทัน ป้อมเยอะเกิน ข้างหน้ามาแล้ว ยิงไข่เล่น
Get them in a crossfire!
เบิ่ม <laughs> เบิ่มเจอเจอแบบลุมอ่ะ มาเด็มาเด็
Rearming.
Rearming.
โอเค ประมาณเกือบสามเวทมั้งที่เนี่ย
Please, disable the primary manual breakers.
Grabbing ammo. Who needs ammo?
Warning. R P M limiters on the core aquifer are installed.
รอบต่อไปฮะ สองนาที
Get some!
Continue operation of the core. Attention. Locking mechanical breakers until reconfiguration. This action may void equipment warranty.
Cover each other!
สีเขียวแม่งมาไว ตัวสีส้มมาอีกแล้วตัวใหญ่ เฮ้ยชี้มาตรงกลาง
Sentry deployed. Grabbing ammo.
ยิงไม่ทันเพื่อนเลยอะ
Get them in a crossfire!
ตัวใหญ่มาแล้ว วางป้อมแล้ววางกับระเบิดไว้แม่งก็แทบเข้ามาไม่ได้เหมือนกันฮะเอ้ยไม่ทำลายป้อม หาทำลายป้อมหมดเลย ใช้กระสุนพิเศษบ้างดีอะสนุกสนุก
Let's rock.
ป้อมโอ้ป้อมหมดเลยเหรอเหลือแค่ไม่กี่อันเองอะเพื่อนมีอยู่ปะวะ
Please access the primary power regulator. Activate all systems. Full draw.
เติมกดละ
Warning. Mechanical limiters are now locked
รอบสุดท้าย ละ
You got this!
on orbital configuration. Unexpected power surges may cause damage to the primary platform. Employees are reminded that the contracts waive compensation claims.
เยียบ
You got him!
Rearming.
ตัวใหญ่
Let's rock.
ตัวใหญ่มาอีกแล้ว <laughs> ตัวใหญ่แม่งมาทีเหลือเกินอุ้ยเชี่ยโดนอะไรอ่ะตัวพิษเหรอ
Grabbing ammo.
เติมเลือดยาเพราะเดี๋ยวเราต้อง วิ่ง
Patching up. Aid kit here.
Please input override code two six zero four seven nine and press the button marked Shakti X S.
โอเค เราต้อง วิ่งฮะ
Back to the elevator, move!
โอเคไปไปไป go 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 ไปเว้ยไปเว้ยตัวควีนตัวควีนแต่ตัวควีนเสียดายไม่ไม่ได้สู้กับมันนะเหมือนเราหนีอย่างเดียวฮะ
Xeno Queen!
นี่ไงวิ่งอย่างเดียวแล้วไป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 
Can't take her out, just run!
Current output at one hundred eight percent or less.
เปิดก่อนได้เปรียบ
Electrical tolerance is exceeded.
ไข่เพียบนะรอเพื่อนมา
Hold on! Go, go!
เออรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องสั่ง
Don't stop for nothing! Move! Electric arcs! Jesus!
พระเอ๋เนี่ยดมดีนะฮะ อุ๊ยไอ้เชี่ย ปาระเบิดทิ้ง
Madre, get back!
ไปเว้ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันฮะ เสียดายไม่ได้สู้เนอะน่าจะมีแบบให้สู้กับมันหน่อย
Designated
เพื่อเราสู้เหรอ ไม่สู้ไม่มีใครสู้ ตามมาละ
Thousand up.
เอาเฮ้ยวิ่งเลยลิฟต์มันอยู่ <laughs> วิ่งเลยลิฟต์ เออมีอินตรง intel อะไรให้ ไม่มี นี่ไงต้องมาในลิฟต์ฮะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนกันนะ ต้องรออีกคนนึง มาเร็วไม่งั้นเกมไม่ชนะฮะ
Buckle in, shore party.
โอ เคเนี่ย
We're burning to escape debris scatter.
คือถ้าขาดใครคนหนึ่งเนี่ยเกมไม่ชนะต้องมาครบทุกคนฮะถึงจะไป ไปต่อได้อะไรเงี้ยนะ โอเคฮะเนี่ยก็จบละใช้เวลาประมาณกี่นาที แรงเก้า เนี่ยเก็บเลเวลปืนอะไรพวกนี้ไปด้วยนะฮะฟาร์มเลเวล โอ้น้อยสุดฮะไอ้นั่นยิงไปล่องสี่ร้อยกว่าตัวผมได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบตัวเอง นะเนี่ยประมาณยี่สิบสี่นาทีเมื่อกี้นะฮะ โอเค เนี่ยใครที่มี PlayStation Plus ก็สามารถโหลดได้นะครับ มันเพิ่งแจกนะฮะของเดือนนี้นะครับอ่ะโอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันใหม่นะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย